มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวใหญ่โวยวายร้านดัง ลูกสาวสั่งกางเกงชั้นในไปใส่จู่ๆตั้งท้อง ก่อนเจอตอบกลับถึงกับหน้าซีด เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาพูดถึงจำนวนมากนะคะ เมื่อโลกออนไลน์พบว่ามีภาพจอแชทระหว่างฝ่ายผู้บริหารลูกค้าเถาเป่า เว็บไซต์สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน กับลูกค้าที่เข้ามาร้องเรียนโดยอ้างว่าลูกสาวของเธอตั้งท้อง หลังจากสวมใส่ชุดชั้นในที่เธอซื้อให้ไประยะหนึ่ง โดยทางเจ้าหน้าที่พยายามอธิบายอย่างจริงจังว่าชุดชั้นในไม่สามารถทำให้เกิดการตั้งครรภ์ได้ และยังขอให้ลูกค้าผู้หญิงรายดังกล่าวใส่ใจกับความรู้พื้นฐานเรื่องนี้ด้วย แต่อีกฝ่ายยังคงปฏิเสธที่จะยอมแพ้ เจ้าหน้าที่จึงต้องอธิบายกระบวนการผลิตให้รับทราบ พร้อมทั้งยืนยันว่าพนักงานทั้งหมดเป็นผู้หญิงที่มีอายุมากแล้ว เจ้านายเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่เขาก็ทำหมันแล้ว ดังนั้นไม่มีทางที่จะเกิดปัญหาดังกล่าวขึ้นที่อ้างได้ และน่าแปลกใจกว่านั้นนะคะ ลูกค้ารายดังกล่าวยังคงเชื่อว่าชุดชั้นในที่สวมใส่คือสาเหตุที่ทำให้ลูกสาวตั้งครรภ์จริงๆค่ะ ถึงขนาดพาไปตรวจกับแพทย์ที่โรงพยาบาล กระทั่งได้ฟังคำยืนยันจากแพทย์ระบุชัดเจนว่า เรื่องดังกล่าวเป็นไปไม่ได้ เธอจึงยอมเชื่อว่าการตั้งท้องไม่เกี่ยวอะไรกับชุดชั้นในที่สวมใส่ เหตุการณ์สุดแปลกนี้กระตุ้นให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดในหมู่ชาวเน็ตนะคะ หลายคนคาดเดาว่าลูกสาวของเธอ ผู้มาซื้อมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนหนึ่งและบังเอิญเจอตั้งครรภ์จึงหลอกลวงแม่ว่าการตั้งครรภ์เกิดจากการสวมใส่กางเกงชั้นใน ในขณะที่บางคนยังวิพากษ์วิจารณ์ ผู้เป็นแม่ว่าขาดความรู้พื้นฐานทางสรีรวิทยา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ